สวัสดีค่ะ วันนี้ถามถึงเรื่อง ความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศความรักในช่วงนี้นะคะ สี่ใบเนาะ หืม คนที่คบกันมาแล้ว สักระยะหนึ่ง จะบอกว่า ไม่รู้นะในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้น แต่เหมือนว่าคุณน่ะรู้ทุกอย่าง แต่ทำอะไรไม่ได้ แฟนเป็นคนกะล่อนหรือเปล่าคะ แต่บางคนเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ เขาไปทำงาน ก็เดี๋ยวกลับมา คุณถูกทิ้งไว้ให้แบบรู้สึก เหงาโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหรือเปล่า อยากให้เขาสนใจบ้าง ใส่ใจคุณบ้าง เทคแคร์ดูแลปกป้อง อยู่กับคุณบ้าง แต่เหมือนว่าเขาไปสนใจคนอื่นมากกว่า คุณเป็น คนในครอบครัวของเขาใช่ไหมอ่ะ แขกขอโทษนะ ไพ่ขึ้นสี่ไม้กับอันเนี้ยหมายความว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ถูกต้อง แสดงว่าเขาไปปันใจ หรือไปมีภาระหน้าที่ ไปปันใจให้งานมากกว่าคุณ ไปสนใจอย่างอื่นมากกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ อืม เขาไม่ค่อยสนใจดูแลคุณเลยเนาะ เขาเป็นคนกลุ้มกิ่มนะคะ แล้วก็ชอบถ่ายเล่นไปเรื่อยอ่ะ ขอคำแนะนำหน่อย ไพ่คำแนะนำบอกว่า อยากให้คุณมอง สิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วมีความสุขกับมันดีกว่า เขาจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขาไปเถอะ เขาไม่สนใจเรา เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาค่ะ ถูกทิ้งให้เบื่อเหนื่อย คำพูดแข็งๆกันด้วยหรือเปล่าคะ มีการใช้คำพูดที่แบบว่าทำให้ ความอยากเอาชนะอ่ะ ก็เลยไปใช้คำพูดที่ทำให้เสียใจกัน คิดมาก เจ็ดเจ็ดแอบ ซ่อน เจ็ดดาบ ทำท่าขึงขังออกไป เปล่า แต่จริงๆแล้วเขาก็รักคุณรักครอบครัวนะ ลองอ่อนโยนดูค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหม ก็เพิ่มความเป็นผู้หญิงให้กับตัวเอง ความสวยงาม จริตจักร้าน ความอ่อนหวาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม้ว่าคุณจะรู้ทุกอย่าง แล้วก็เหมือนที่เขาบอกว่าปิดตาข้างหนึ่งอะ ถ้าคุณรักเขานะ อืม ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ แต่ทุกอย่างมันแล้วแต่คุณตัดสินใจนะคะ เป็นดวงแรนดอมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ สิ่งดีๆรับไว้ ถ้าไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ เนี่ยแหละ ที่แสงแขบอกคือ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนในครอบครัวยังไงเขาก็ไม่ทิ้งค่ะ ดูแล ยังไงเขาก็ดูแล ไม่ทิ้ง